เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไปไทยบล็อกเว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย สวัสดีไอ้น้องรักคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ไอ้น้องรักวันนี้เราได้แมปผีมาเล่นนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งส่งให้กูนั่นแหละนะ ในตอนนี้นะครับ ตอนที่พี่อัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นเวลา ตี 1นะครับนับว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่กูจะได้เล่นแมปนี้ถามว่ากูกลัวผีไหมกลัว แต่กูอยากเล่นไง เราอยู่ตรงหน้าโรงเรียนจะเป็นทางเข้า จะมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับตามนั้นแหละไอสัตว์เริ่มเรื่องมาก็มันให้เราเดินไปข้างหน้าเลยนะ แล้วก็มีเทียนด้วยไอ้เหี้ย คือผมสงสัยว่ามึงจะเอาเทียนมาทำเหี้ยอะไร มึงไม่เอาไฟฉายมาวะ มันน่าจะให้เราขึ้นไป ไม่เหี้ยดังไหมวะ ไอ้เหี้ยมันดังจังวะ เย็ดเค อ่ะ โอ้ย แค่นี้กูยังกลัวแล้ว มันดังไหมวะ เสียง ประมาณนี้ด้วยกันนะ คือผมไม่รู้ว่าไอ้น้องรักมันจะได้ยินดังหรือเปล่านะ แต่กูได้ยินดังมากเลย อันนี้เปิดได้ปะ อ่ะเปิดได้ มี ค้อน hammer อันนี้เปิดไม่ได้ มันน่าจะเอาไปทุบ นั่น ทุบครับ โอ้โห เสียงทุบมึงได้ใจมากเลย อันนี้จะเป็นโรงอาหารป่ะ โต๊ะเก้าอี้แบบนี้น่าจะเป็นโรงอาหารนะฮะ แล้วไหนร้านขายข้าววะ อ๋อ นี่ปิดอยู่ไอ้เหี้ยเจ๊ง ไม่มีคนแดกครับ เจ๊ง คือกูว่าไม่ใช่อ่ะนะ อันนี้เปิด โอ้โห เสียงเปิด กระเจียวผมนี่สั่นดิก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 เลยเหี้ยเสียงเปิด โอ้โห มันขยี้เม็ดแตดผมมากเลยไอ้เหี้ยกูไม่มีเม็ดแตดด้วย <laughs> อันนี้อะไรอะห้องใต้บันได ไม่บอกกูก็รู้ไอ้สัตว์ไปขึ้น เหมือนโรงเรียนกูมากเลย ครับ โอ้โห บรรยากาศนี้ หมอยผมนี่หยิกเลยนะฮะนี่มันแค่เกม Roblox นี่กูยังกลัวเลย ห้องน้ำชายกูว่าต้องมีแล้ว โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเหรอวะหุยหุยขนลุก โอ้ย นี่ที่เยี่ยว ห้องน้ำหญิงไม่มีนะ โหสัตว์ หีแหกเอ้ยเหี้ย ขนลุกขนลุกอันนี้อะไร อันนี้ผมไม่รู้อะมันอะไร นักเรียนดีเด่นเหรอ ผมไม่ค่อยเห็นอะม.4/1 วันนี้อาจารย์ไม่เข้าครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะไอ้น้องรัก กูเจอละ แฉลงครับเอาไปทุบเอาไปแงะบ้านใครวะเฮียมันน่าจะมีทางให้เราไปต่อเนี่ยแหละนะถามว่ากูรู้ได้ไงกูเรียนมาครับวิชาสังคมเขาสอนกูมา ใช่ป่ะอุ้ย ใช่ด้วยเหยียดเค ปีนบันได โรงเรียนเฮียนี่มีลิฟต์ด้วยเหรอกูสงสัยวะ มึงมีลิฟต์ด้วยเหรอ เออแปลกดีเว้ย ใช่ลิฟต์เปล่ากูว่าไม่รู้อะ แต่กูว่ามันน่าจะใช่ลิฟต์ดู เฮ้ยโรงเรียนเฮียนี่เจ๋งวะมีลิฟต์ด้วย โอ้ยเฮียไอ้เหี้ย ข้อพ่อมึงอะ โอ้โห เหงื่อจักรแล้กูแตกแล้วครับ โอ้โห เหงื่อแตกเลยครับเปิดแอร์อยู่กูยังร้อนเลยครับ หอประชุมการแสดงรำวง กูไม่อยากดูแล้วไอ้เหี้ยโอ้ เหงื่อแตกครับ จักรแล้ผมนี่ชุ่มช่ำแฉะเลยครับไอ้น้องรัก ไอ้สัตว์มีแน่มีเปล่าวะไม่มี ห้องน้ำหญิง โอ้ยใครร้องใครร้องไม่เอาไม่เอา ถอยถอยถอยโอ้โห อุ้ย เฮ้ยเฮียกูกลัวว่ะโอ้โหน้อง น้องรักโคตรทรมานนะ คือกูกลัว กูไม่อยากเล่นต่อแล้ว อุ้ยเหยียดขี่แหกเอ้ย มีเปล่า มีอะไรเปล่า โอ้ยเฮ้ยทำไมกูขนตูดลุกวะคือคนในร่างกายผมลุกหมดเลยอะโอ้โหเล่นคนเดียวครับเล่นคนเดียวครับสายโหด ห้องนี้ กุญแจ เจอกุญแจกูอุ่นใจไปครึ่งหนึ่งครับมีกุญแจเรามีชัยไปครึ่งหนึ่งไอ้น้องรักจำคำนี้เอาไว้ มันให้กูเดินลงหรือไงวะ เดินลงเปล่าพี่ไม่รู้นะพี่เดา นั่นไงม.4/3 วันนี้ครูไม่เข้าเรียนนะครับ ครูติดโรคโควิด ควายวิดโรคเคียอะไรนั่นแหละ ไอสัตว์จะเข้าเรียนแน่นี่ปิดเทอมอยู่เฮีย ไม่มีเฮียอะไรเราปิด นะ ไม่มี หุ้ยแหกเอ้ย โอ้ยเฮ้ยจะเคาะทำไมล่ะ คอนักใช่ไหม เปิดดิสัตว์ ไอ้เหี้ยล็อกดีแล้ว มึงเน่าตายอยู่ในนั้นแหละไอ้เหี้ยโอ้โหจักรแลกู โอ้โห กูว่าเสร็จอย่างนี้กูต้องโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ใครกินตับวะ เฮ้ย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  โอ้โหเหงื่อแตกโอ้โห โอ้เจอกุญแจดอกเขียวเอ้ย โอ้โห ตูดกูแช่มันเลย สวัสดีครับไอพวกหน้าส้นตีนทั้งหลายที่ไม่มีร้าน Robux จะเติม วันนี้ผมขอเสนอแนะนำร้านเว็บไทยบล็อกบริการเติม Robux 24 ชั่วโมง คลิกเดียวไม่จบต้อง 2 คลิกนะครับ เพราะมึงต้องเติมตังค์ได้ไงไอ้ห่าลาก สำหรับบริการแรกเลยจะเป็นบริการแบบกลุ่ม เติมได้ตั้งแต่ 1 บาทเป็นต้นไป rate 3.5 นะไอ้น้องรัก บริการถัดมาจะเป็นบริการแบบระบบ ID บวก Pass ตั้งแต่ rate 4 ยัน rate 9 เลย นั่น มันให้เรามาที่ห้องใต้บันไดครับ ผมก็หาตั้งนาน เย็ดเค เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเลยสัตว์แม่งเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยโอ้ กูนึกว่าไม่มีเหี้ยอะไรไง โอ้ใจล่วงอยู่ตาตุ่มไหนๆกูก็เข้ามาเล่นแล้วต้องเล่นให้จบสิน้องรักใช่ป่ะเออนั่นแหละมึงก็คิดเหมือนอย่างกูนั่นแหละ แต่พวกมึงดูไงสัตว์กูเนี่ยเล่นตอนตีหนึ่งเนี่ย เปิด ไม่ใช่เว้ยห้องไหนละพ่อเอ้ยลูกช้างไม่รู้ทางเอ้ยกูว่าตรงเนี้ยแหละไอสัตว์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยเหยียบแม่งได้เฉย เว้ยไอสัตว์ ควยใครล่นเอ้ยหัวใครล่นมาวะไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเด้อ คนบ้านเดียวกันครับ เฮ้ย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 เสียงรองเท้าส้นสูง ครูครับครูครับ เงียบมาเลย ไอ้ โอ้ยเอ้ยอย่าอย่า โอ้ยเจอกุญแจ ฮะ อันนั้นนะ เออ อย่า มึงจะร้องทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนลุกขนลุก ว้าย อย่าร้อง เดี๋ยวกูร้องเป็นเพื่อน อย่า อย่าอย่า ว้ายอย่า กูไม่อยู่แล้วเหงื่อกูซกเลยเย็ดแม่ไอ้เย็ดคกครับ เปิดโอ้ย แยก ไม่มีนะ ไอ้ เสียงมึงยังกับกินตับนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้กูถอยก่อน โอ้โห ปีภาคเลยมึงไอ้สัตว์วงดนตรีไทยมาครบ โอ้โหลำนั่นแหละ อุ้ยน่ากลัวว้าวเหี้ยกูอยากเล่นต่อแล้ว โอ้โหเสียงข้างหน้า อุ้ยใครร้อง อ๋อเฮ้ย เป็นที่นั่งดูการแสดง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้ยใครร้อง จะร้องทำไม โอ้ย มึงจะร้องทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยคุณแจ ว้าวผีนางรำครับ กูไม่ชอบด้วยไงทางออกใช่ไหม ทางออกใช่ไหมบอกกูที โอ้ยเฮ้ยอ่ะ รีบวิ่งครับ เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วเหี้ย โอ้เล่นคนเดียว โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย เหี้ยอะไรอีกอะไรตกวะ อุ้ย หัวกูไม่อยู่แล้ว ให้พ่อมึงเรียนเถอะกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ให้พ่อแม่มึงมาเรียนนะ หนี ไอ้เอ้ย ไอ้ยังจะตามมาอีกไอ้เหี้ยกูนี่เอาโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะก็ นั่นแหละ เสียงกูไม่มีแล้วเหงื่อกูซก ตัวเหม็นต้องไปอาบน้ำแล้ว สำหรับใครที่อยากจะซื้อเสื้ออุดหนุนพี่เนี่ยใครที่เป็นน้องรักก็ไปซื้อได้เลยนะฮะก็คลิปนี้เอาไว้คลิปนี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าอยากให้เล่นหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวพี่มาอ่านนะโอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้ก่อนนะไอสัตว์กูไม่เล่นต่อและแมปผีเนี่ย บ๊ายบาย